สิบสาม มีนา วันช้างไทย สานสายใยคนรักช้าง ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง เชิญร่วมปกป้องเจ้าแห่งป่า บูชาเทพแห่งช้าง รำลึกบุญคุณช้างไทย สถาบันคชบาลแห่งชาติ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ร่วมกับอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ขอเชิญร่วมอนุรักษ์ช้างให้อยู่ยั่งยืนในวันช้างไทย สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย สถาบันคชบาลแห่งชาติ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เชิญร่วมทำบุญตักบาตรกับช้าง ชมขบวนแห่พญาท้ายน้ำสืบสานประเพณีขอฝนจากฟ้า ขบวนสตกอาหารช้างสุดยิ่งใหญ่จากอบต.ห้างฉัตร จังหวัดลำปาง และร่วมงานเลี้ยงอาหารช้างบนสโตกขนาดใหญ่ ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย สถาบันคชบาลแห่งชาติ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง เก็บภาพประวัติศาสตร์ช้างกว่า เจ็ดสิบ เชือก ผู้ร่วมขบวนกว่า ห้าร้อย คนที่บ้านของช้างในวันช้างไทย สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่าลืม สิบสาม มีนา วันช้างไทย สานสายใยคนรักช้าง ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง